พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนสมเด็จ นะครับ จังหวัด Sisaket เราจะมาตามหาน้อง
น้องหอมแดงค่ะ วันนี้เราจะมาตามหาน้องหอมแดง เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด Sisaket นะคะ
ว้าว
เข้ามาทางเข้านะ
กระโดดมาเลยน้อง
มันจะมีดอกอะไรอะที่มันเป็นยางนาที่มันจะแบบ พอตกมามันจะหมุนน่ะ เด็กต่างจังหวัดจะรู้อะ เนี่ย ใช่ไหม เอ้าไม่ใช่ใช่นี่นะ
ไม่ใช่ต้นไอ้นั่นน่ะ
ยางนา
ป๋อต้นยางนานั่น
ยางนายางนา
ดอกมันน่ะ
มันจะหมุน
ประจำเมือง Sisaket คือดอกลำดวน
ใช่เนี่ย ดอกลำดวนนะ
น้ำหอมดอกลำบวง
ดอกลำดวนใช่ครับ
ดอกลำดวนอยู่กลางน้ำ
หอมมากค่ะ
ไหนเราลองระวัง
เข้ามาด้านในอีกนิดนึงนะ ก็จะเจอ อนุสาวรีย์นะ สมเด็จย่า ต้องคนยุค 90 นะ ถึงจะรู้ว่า สมเด็จย่านะครับ คือใครนะครับ เป็นแม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสวนสัตว์ทางนี้นะครับ เข้ามาด้านในนะน้องพลอย ต้นไม้ครึ้มมากเลย เดินถอยหลังด้วย
ถ้าคนมันเก่งอะ
คนมันเก่งเดี๋ยวชนเสาแน่นอน ออกนอกเส้นทาง ซุ้มหอมแดงนะ ตอนนี้เราเหนื่อยกันแล้ว
เหนื่อย
เห <laughs> นื่อยยังไม่ได้ดูอะไรเลย
มันร้อน
เหนื่อยแล้ว แต่ก็ไม่ร้อนนะ ไปเดี๋ยวเราตามทางไปดีกว่า ตรงเนี้ยครึ้มมากเลย ต้นไม้เยอะอะ สะพานข้ามแม่น้ำ โอ้น้ำใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เข้า
ไหนทางเข้าเนี่ย
ล้ม
รั้วประดับสวยงาม นี่เราจะไปดูตัวนี้กันนะครับ แม่ลูกนะครับ
พ่อเก๋หอมแดง
Real Life Conservation
พ่อเก๋
Project โอ้เนี่ย ที่พลอยให้ดูเนี่ย อ้าปาก
ลอยไปใกล้ๆนี่ ครับชี้
อ้าปาก อ้าปากเหมือนฮิปโปเลย งาบ <laughs> ไปเลยไปเลย พีทไปละ
ไปเลย
โอ้โหสะพานแดง
เร็วเร็ว ตรงตรง
สะพานแดงสวยงามมากเลย
ว้าวเครื่องปั่นน้ำ
เนี่ย เครื่องปั่นน้ำ
โอเควันนี้เราจะเข้าป่าไปหาหอมแดงโอเคมีปลาด้วยนะ
ครับ
โอเคนี่ไงปลา
เออปลาอะไรที่ตาปลาปลอม
ปลาปลอม ไหนพลอย ไหนพีท
นี่ปลาแรก
ปลาปลอมเปล่า
ปลาปลอม
ปลาแรก
ปลาแรด ปลาแรด แสดงว่าปลาเยอะนะ จะเป็นปลานะครับ ปลาแรดที่พีทบอกนะครับ ดำๆใต้สะพาน ปลานะครับ ปลา ที่เมื่อกี้นะครับ ที่บอกว่าดำๆใต้สะพาน
ที่นี่เขามีให้อาหารปลาแบบหยอดเหรียญกดตังค์นะคะ10 บาท
มีมดด้วย
10 บาท
และอาหารมันก็จะหย่อนตึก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 ลงมาในถัง
มีฟรีมดเอามดเอาให้ปลากิน
มดตะหน่อย
มดมากินอาหารปลา หยอดเลย กดปุ่มแดง
หยิบภาชนะไปวางรอที่ช่อง กรุณารอสักครู่ค่ะ
เอออกแล้วครับ
มะปรางแล้วก็ปิดตรงนี้สิลูก
ถึงว่าปุ่มหลวมเนี่ยกดไม่ดัง
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมเอาภาชนะมาคืนที่เดิมด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเด็กจะให้อาหารปลานะ โยนไปเลย
เอา
ไม่มาเลย
เดี๋ยว
เต่ามากินแทน
สภาพ
ตะภาพ
อะไรเขาดูหน่อยสิ เดี๋ยวตอนแกตักพระ
มาแล้วมาแล้วเนี่ย เขากินแบบสุภาพมากเลยอ่ะ ฮุบฮุบฮุบอ่ะพลอย เนี่ย เฮ้ย โยนไปหมดเลย
แป๊บนึงนะ เฮ้
เออ
จุง
มาแล้ว เด็ก10 บาทนะผู้ใหญ่35นะครับเป็นค่าเข้า
สูงอายุ เสียไหม
ใครจะเอาหญ้าเนี่ยแม่ป๋อเอาหญ้าไปให้อะไร
ยาไปกิน
หญ้าไปกิน
ไม่
พลอย
เขามีเก้งกวางอยู่ข้างในค่ะ เอาไปให้อาหารเก้งอาหารกวาง
โอเค
เรียบร้อยค่ะ เราได้มาแล้วบาทผู้ใหญ่3คนคนละ35 บาท สูงอายุก็35ค่ะ เด็กคนละ10 บาทนะคะ
แม่บอก
ครับ
ไปอ่านตรงนี้แล้ว
อ่ะ
พลอยเนี่ยเสือสิง
แม่พึ่ง
กระทิงแรด
เอ๊ะมาถ่ายรูปเสือหน่อยดึงอะไร
เสือสิงโต
นั่นตรงนั้นมันก็มี เอาตรงไหนไม่กับพี่พลอย
อย่านั่งนะอย่านั่ง
ใครไม่เคยเห็นนกยูงขาวกลางปีกนะ ปกติเราจะเห็นแต่นกยูงธรรมดา น่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะเนี่ย ลำแพนลำแพนใช่ไหมเนี่ย เนี่ยดูหน้าเขานะครับ ลำแพน
เพราะว่าเก๋ถ่ายคลิปเสร็จแล้วน่ะมันก็หันหน้าไปให้คนนู้นถ่ายเลย
จริงเหรอมันฉลาดมากเลยนะ พีทบอกนะครับหันหน้าไปให้คนล้นถ่ายนะครับ นกยูงลำแพน จ๊ะเอ๋ บ๊ายบายครับ ตัวอะไรครับ
ลง มันก็ใหญ่อยู่
ไม่เห็นเลย
ไง
นาคเหรอ
น่า
นาคอยู่บนนั้นน่ะ
น้องเปียกเข้าไป
เขาห้ามเข้าหรอลูก
ไม่ได้
พลอยแล้วไปเหยียบทำไม หนูขึ้นมา
ไก่ป่าไก่ฟ้าปะเนี่ย สวยสีสวยมากเลยนะ อีกตัวอยู่ข้างบน อันนี้สวยอ่ะไก่ฟ้าสีทองอ่ะหายากมากเลยนะ
ใช่ใช่ ไม่เคยเห็น
สวยสวยสวย
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย
หายากนะ
ไก่ฟ้าสีทอง
เนี่ยหายากมากเลย
เสียงดังมากไม่ได้เดี๋ยวเขาตกใจ
ไก่ฟ้าสีทองนะ
ไฟฟ้าลังเงิน
ฟ้า
สองตัวนี้ก็สวยนะ ไก่ฟ้าหลังเงิน
ตัวสีทอง
เหลืองๆออกทองนะพี่บอกอ่ะ สวยดีสวยดี เนี่ยสองตัวเนี้ย สีทองพลอยสีทองครับ
ตัวนี้มีแก้มด้วย
ตัวนี้คุ้นกับคนมีแก้มด้วยครับ
มีแดงแดงเลยแก้มปิกาจู
เออ สวยสวยสวยอ่ะตัวเนี้ยสวยสุดอ่ะ
โอ้ตัวนี้สวยสุดจ้ะตัวเพื่อนนาราน่ะนารา พลอยมาดูตัวนี้นี่
ไก่แจ้ไก่แจ้สองตัว
เป็นนาราเลย
แล้วรถอันนี้ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะ
นางเอก เอออันนี้ไม่ต้องดู
นกตะกุมหัวล้านนะ หัวล้านเหมือนนกตะกุมแม่ป๋อบอก ตัวเนี้ยเดินเนี่ย อุ้ย ยอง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  นกตะกุมตัวนี้นิ่งเลย เหยี่ยวดำ เอาลูกไปอันนี้เห็นนิ่งๆนะไม่ใช่อะไรนะครับเต่านะครับ กรงแน่นหนามากเต่า
ต่อไป
นิ่งเลย
มาสามัคคี
ตรงนั้นชูหัว
ตัวนี้ตาปิด
ดำน้ำละ นก QR code เหยี่ยวแดงเหยี่ยวแดง โอ้บิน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 
พ่อเกเสียงตัวนี้ พ่
ดูดูดูข้างบนมันบิน
อเกเสียงตัวนี้
หายากก่อนพลอย
เสียงตัวนี้
เหยี่ยวแดงนะบินอ้าว พอไม่ถ่ายก็ร้อง แม่ พอไม่ถ่ายไม่ร้องเลย
แม่พอมันไม่พอเกได้ถ่าย มันก็ร้อง
เลียนเสียงเลียนเสียง
เสริมสวยเฉยเลย พ่อเกดูตัวข้างๆ
แม่ พอถ่ายทีไรไม่ร้องสักทีเลย
โอเคไปได้แล้ว
ไม่เคยเห็นนะครับหมูป่านะครับนอนนิ่งเลย
โอเคหมาป่า
เดี๋ยวไปดูหมาป่านะครับ หมาป่าอยู่ไหนครับ เนี่ยหมูป่า หมูป่าหลับอยู่นะครับกระดิกหาง
หมาป่า
โอ้หมาป่าหมาป่า หมาป่า
เกียสุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอกนะครับ
พลอยบอกเพื่อนที่ Asiatic Jackal
เอเชีย
Asiatic Jackal
เนี่ย ไปแล้ว หมาป่า วิ่งแสดง ไปดูเพื่อนพี่พลอยก่อน
ใครยังไม่เคยเห็นลิงกัง ลิงกังอยู่นี่ค่ะ
ลิงกัง
พีทบอกเป็นเพื่อนพี่พลอย
เพื่อนพี่พลอยนะ อยู่ข้างใน ลิงวอกหน้าแดงนะ
ไปก็หางูไม่เจอ งูอยู่ข้างบน
เนี่ยลิงวอกหน้าแดงนะครับจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ อายหน้าแดงเลยเด็กไปดูงูอยู่ข้างใน หมีหมานะครับเนี่ย สองตัว
หมา
อ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
หมา หมายังไง หอมอทีหอมออาหมามันเล่นน้ำ
หมีหมา
ทางขึ้นนะครับเดี๋ยวจะไปดูหอมแดงนี่ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ หอมแดงกับผามออีแดง นี่ แบกต้นหอมหัวหอม เจอแล้วนะครับตัวนี้น่าจะเป็นแม่เขานะ แม่เขาปะ
ไม่ใช่
ไหนไหนไปดูหอมแดง
นี่เหรอทำไมหอมแดงมันตัวไวแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวเล็กๆตัวนี้
อ้าวหอมแดงตัวไวจังตัวใหญ่มากเลย
ไม่ใช่ของแดงนี่
อ้าวนี่ไงนี่ไง กำลังจะลงน้ำนะครับลงแล้วลงแล้ว โอ้โหโอ้โห กำลังจะลงน้ำอ้าวหันมาแล้วหันมาแล้วเปลี่ยนครับเปลี่ยน หอมแดงหอมแดง โอ้ ตัวจิ๋วตัวจิ๋ว
หอมแดงเหรอ
นั่นไงนั่นไงลูก
อยู่ในน้ำเหรอ
นั่นน่ะ เห็นยัง
หัว กลมๆ
ตัวกลมๆกลมปุ๊กลุก หอมแดงหอมแดง
เอาหนึ่งสองสี่สี่ตรงนี้เห็นง่ายมาก
หาง่ายมาก แม่เขาชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ได้ จำได้แต่ลุงชาญอะที่เลี้ยงหอมแดงอะ
ดูป้าย เนี่ยแม่เขาแน่ๆเลย กินหญ้าอยู่นะครับ
นี่
อ้าวดมตูดแม่ดมตูดแม่
จะกินนม
อ๋อจะกินนมนึกว่าดมตูดแม่
หอมแดง
กินหญ้าครับกินหญ้า
นี่ไงนมแม่เขาหยดเนี่ยนมแม่หยดแล้วกินนมเร็วลูก
เออนมแม่
กินนมเร็ว
แสดงว่าเขายังเล็กอยู่นะเนี่ยมีนมหยดด้วย
แม่ลูกอ่อน
กินแตงโม โหนมหยดเลยอะ
อืม
น้ำนมหยด
ทำไมหนูไม่กินนม น่ารักจัง
จะๆเลยนะครับหอมแดงนะครับใกล้เคียงใกล้ชิดมาก
หอมแดงทำไมอุตุอุตุอย่างนี้หนู จำม่ำมาก
เนี่ยพลอยใกล้ชิดมากเลย
ระวังเถอะ พี่เสือเข้ามาเลย พี่เสือเข้ามาก่อน พ่อเอาเข้ามาก่อน
เข้ามาพีทบอก โอ้โห
ไม่ใช่
bye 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 bye
แตงโม
อันนี้น่าจะเป็นพ่อหอมแดงพีทบอก พีทเรียกพ่อตั้งนานนะเขาก็ไม่มาสักทีเขากินหญ้าอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
หมายถึงว่าเรียกพ่อเก๋ไม่ใช่พ่อหอมแดง
อ้าวพีทเรียกพ่อนะไม่ได้เรียกหอมแดง ไม่ได้เรียกพ่อหอมแดงนะครับ
เรียกพ่อเก๋
น้องพีทเรียกพ่อเก๋ใช่ไหม
ใช่แล้ว มีมดด้วย
หมีควายนะ
พ่อเก๋
เด็กชายพีทอ่านได้แต่นั่งอยู่โน่น
แม่ปล่อยยังอยู่
ไหนลูก
ปล่อยยังอยู่ที่หอมแดงเลย
ให้บอกยังอยู่กับหอมแดงอยู่เลย ตัวนี้หน้าตาน่ารักมากพีท งำงำงำ
เก๋อันนั้นแล้วควายอ่ะ
เหรอ
เนี่ยคออวยควาย
วัวแคะวัวแคะ
อ๋อวัววัววัว
วัวแคะ เนี่ยวัวแคะ แต่ตัวนี้หน้าตาตลกมากเลยนะ เมอร์ตัวโน้นก็นอนอยู่ มอมอมอ งำงำงำ ไฮ จะเอ๋จะเอ๋ จะเอ๋ครับโผล่มาหน่อยครับ
พ่อเก๋กลัว
นี่หน้าตาตลกมากเลยเนี่ย กินน้ำ
พ่อเก๋กลัว
กวางเหรอลูก นี่กินน้ำครับกินน้ำครับโอ้โห เนี่ยไปละไปละ วัวแคะ
ไม่
เนี่ยกวางนะ ตรงเนี้ยเขาให้หญ้ากวางได้
เดี๋ยวมัน
ห่านนะห่านเล่นน้ำกัน โอ้โหมีความสุขกันมาก กวางดาวนะอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ
หาแม่ขอหน่อย
เขา
ในป่าไปนี่ก็เจอนั่นแหละนั่นอยู่ตรงนั้นแหละ
ตัวนี้สีรู
มัน เด็กให้อาหารกวางนะเขาจะมีช่องให้นะตรงเนี้ยจะเป็นรูนะครับสี่เหลี่ยม
ร้อน
โอ้โห
ทำให้มันเข้ากันสิ
เอากระชากแรงมากเลยนะครับ หิวโหยหิวโหย งำงำงำ ระวังเขากระชากนะครับ ดึงดึง พีทให้ย่านะ
ให้เลยให้เลย
โหโห
นู่นไปกวาง
หิวหิวหิว
พลอยตรงนี้พลอยตรงนี้
กว้าง
นู่นตัวนู้นหน้าตาเราห้อยเลยนั่นน่ะ ถ้าเรียกได้เรียกแล้วนั่นน่ะ
ทางนี้น้อยเขาบอก
ได้กินใบเดียว
นี่ให้หน่อย นี่ให้อย่างนี้นะ
ให้ตูดมัน
กบมันมีน้ำเยอะ
มันจะกินได้เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่งกันแย่งกัน
โอ้โห
โอ้ยแย่งกัน
ไอ้ของฉันทำไม่ถึง
เขาสวยนะ
ให้หมดได้ไหมจะไปให้ตรงอื่นได้ไหม
เธอ
เก็บไปให้ตรงอื่นได้ไหม
อร่อยเธอ
แย่งกันนะ
พีทนี่
โหดึงดึงดึงชักกระเยาะกัน
ตรงนี้
โอ้โหโห
ให้ตัวเล็กไม่ได้เลยพีทให้ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กตัวไหนอ่ะ
นี่ไงพีทเนี่ย่
นี ตัวเล็ก
ไก่งวงนะครับ
แม่ไก่งวงตาบอดไปแล้วเหรอ
เนี่ย ไก่บ้านกับไก่งวง ลูกเล็กมาลูกเล็กมา โอ้โหพอมาพอให้ก็มา
พี่พลอยนี่มีรูก็ไม่ให้
ลูกเล็กลูกเล็ก
โอ้ยจะเอารูไหนกันแน่
โอ้โหเสียงกวาง สังเกตวิ่งมาแล้วนะครับวิ่งมาแล้วมาทำอะไรมาทำอะไร นี่มากินมีเด็กให้อาหารอยู่ตรงนี้ โอ้โหวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย อือหือ ดึงแรงไหมครับ
แรง
แรงมากเลย ตรงนี้จะเป็นนกกระจอกเทศนะเขาห้ามให้อาหารทุกชนิดกับนกกระจอกเทศ กำลังกินอยู่ข้างในนะงำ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 เลยอ้าวชูคอชูคอ ชูคอเดินมาแล้ว กำลังมากำลังมาแล้ว เขาคิดว่าให้อาหารเขาหรือเปล่า อ้าวกินอะไรครับ ชูคอชูคอ ไปแล้วตัวใหญ่มาก นี่นกแก้วนะครับ แก้วจ๋าแก้วจ๋า แก้วแก้วแก้ว งงงงงง นี่ เมียแคทเมียแคท จะเอ๋ อ้าวงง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 ง งงงงงง นี่นะครับ นี่เมื่อกี้เขาเรียกพี่พลอยนะ จะเอ๋
สวนสมเด็จสนุกมากเลย ต้นไม้เยอะมากค่ะ สัตว์หายากหลายชนิดเลย
อ้าวสำหรับวันนี้นะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พลอยกับพีทด้วยนะ บ๊ายบาย